เปิดลองยัง
ได้เลย
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยค่ะ นักเรียนเตรียมหยิบสมุดอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาหรือยังคะ เตรียมปากกาด้วยนะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในหลักภาษาไทย ฉะนั้นนักเรียนจะต้องจดบันทึกความรู้ที่คุณครูได้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนในวันนี้ลงในสมุดด้วยนะคะ ไว้สำหรับเตือนความจำนะคะ เป็นการทบทวน แล้วก็ไว้ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแนบให้กับนักเรียนไปนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ นักเรียนที่เข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะลูก ก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากจบชั่วโมงสอนแล้วเนี่ย คุณครูก็จะทำการเช็คชื่อนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเลย ส่งชื่อมาด้วย เอาละค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะลูก วันนี้ คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการสร้างคำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากคำบาลีและสันสกฤต ซึ่งการการสร้างคำรูปแบบใหม่นี้นะคะ เราเรียกว่าคำสมาสคำสนธินั่นเอง อีกครั้งนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาสร้างคำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นคำสมาสและคำสนธินั่นเอง เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าคำสมาสคำสนธิมันมีลักษณะอย่างไร นี่ค่ะนักเรียน นักเรียนจดบันทึกเลยนะคะ ลักษณะของคำสมาสค่ะ คำสมาสนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ เป็นคำสมาสแบบสมาสนะคะ อีกลักษณะหนึ่งเป็นคำสมาสแบบมีสนธิ และอีกลักษณะหนึ่งก็คือคำคล้ายคำสมาสแต่ไม่ใช่คำสมาสอะค่ะ เป็นแค่คำคล้ายคำสมาสอ่านแบบสมาสเท่านั้นเอง นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าคำสมาสเนี่ยมันเป็นยังไง นักเรียนอย่าเพิ่งออกจากห้องเรียนไปไหนนะลูก เพราะว่าการเรียนเรื่องคำสมาสเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอาจจะคิดว่ามันยากนะคะ แต่ถ้านักเรียนเข้ามาฟังคุณครูในวันนี้แล้วนะ คุณครูเชื่อว่าหลังจากจบชั่วโมงนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถยกตัวอย่างคำสมาสและบอกประเภทคำสมาสให้กับคุณครูได้อย่างแน่นอนค่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะอ่านักเรียนจดเรียบร้อยหรือยังคะอ่าเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นักเรียนนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าสมาสชนสนธิเชื่อม นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ คุณครูมักจะพูดติดปากเสมอเลย เมื่อเราจะเรียนเรื่องคำสมาสคุณครูก็จะพูดว่าสมาสชนสนธิเชื่อม มันเป็นยังไงคะ สมาสชนสนธิเชื่อม จริงๆแล้วมันก็คือคำสมาสนั่นเองนะคะนักเรียน แต่เป็นคำสมาสที่เกิดจากการรวมคำกัน แล้วอ่านออกเสียงเชื่อมคำกัน โดยมีเสียงสระอะ สระอิ สระอุ ระหว่างคำ อ่านออกเสียงเชื่อมกัน โดยมีเสียงสระอะ สระอิ สระอุ ระหว่างคำตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าเป็นคำสมาสแบบสมาสนั่นเอง แต่เมื่อรวมคำกันแล้วมีการแปลงรูปสระตรงกลางระหว่างคำ แปลงเป็นสระโอบ้าง แปลงเป็นสระอาบ้าง แบบนี้ตรงกลางระหว่างคำอ่ะ เราจะเรียกว่าสมาสแบบมีสนธิ อ่ะเข้าใจไหมคะนักเรียน สมาสก็คือสมาสแบบสมาสและสมาสแบบมีสนธินั่นเองนะคะ ต่างกันแค่ว่าอ่านแล้วมีการออกเสียงอะอิอุเชื่อมตรงกลางก็เรียกว่าเป็นสมาสแบบสมาส ถ้าอ่านแล้วมีการแปลงรูปสระเป็น อา เป็น โอ ตรงกลางระหว่างคำ เราก็จะเรียกว่าสมาสแบบมีสนธิ เป็นไงคะ เริ่มปวดหัวยัง เอาละค่ะ ก่อนที่คุณครูจะพานักเรียนไปรู้หลักเกณฑ์ง่ายๆ คุณครูมีหลักเกณฑ์ให้นักเรียนจำง่ายๆแค่ห้าข้อเองนะคะ ถ้านักเรียนได้ฟังหลักเกณฑ์นะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องคำสมาสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูหลักเกณฑ์กัน คุณครูนะคะ ก็มีเกมปริศนาคำทายมาให้นักเรียน ให้นักเรียนลองหาคำตอบกันนะคะ ซึ่งคำตอบทั้งสิบข้อนี้นะคะ นักเรียนล้วนแล้วแต่เป็นคำสมาสทั้งสิ้น เอาละค่ะ นักเรียนก็จะได้จำคำสมาสในคำตอบสิบข้อนี้ด้วยนะคะ ในคำตอบสิบข้อนี้ที่นักเรียนจะตอบเป็นคำสมาสทั้งสิ้นเลย แล้วเมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะลูก นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปเก็บคะแนนให้ครูด้วย เพราะว่าถ้าหนูตอบคำถามครบทั้งสิบข้อ เกมนี้จะขึ้นคะแนนให้นักเรียนเลยว่านักเรียนทำถูกกี่ข้อ ฉะนั้นนักเรียนถ่ายคะแนนที่นักเรียนได้เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่งไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งข้อความมาให้ครูด้วย ครูจะได้รู้ว่าเออนักเรียนทำแบบทดสอบนี้แล้วนักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อ่าเราไปดูกันเลยค่ะนักเรียน นี่ค่ะ เป็น คิว อาร์ Code นักเรียนเอาโทรศัพท์นะคะ มาสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะลูกใน คิว อาร์ Code นี้จะมีปริศนาคำทายคำสมาสอยู่สิบข้อค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนไปทำหลังจากเรียนจบแล้ว หรือนักเรียนจะทำในตอนนี้เลยก็ได้นะคะ อ่า เมื่อได้คะแนนแล้วนักเรียนอย่าลืมส่งคุณครูนะคะ เมื่อนักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วนะลูก นักเรียนจะไปเจอข้อแรกหน้าตาแบบนี้นะคะลูก นี่ค่ะคือข้อแรก นักเรียนสามารถเลือกตัวพยัญชนะมาเติมนะคะ นักเรียนกดไปที่ตัวพยัญชนะเลยค่ะ ตัวใดก็ได้ ถ้าพยัญชนะที่นักเรียนเลือกมันถูกต้อง มันก็จะไปเติมในช่องว่างที่เขาเว้นไว้ให้ แต่ถ้านักเรียนเลือกแล้วมันผิด นักเรียนสามารถเลือกใหม่ได้อีกสามครั้ง ฉะนั้นในการเลือกพยัญชนะผิดสามครั้ง ข้อนี้นักเรียนจะได้ศูนย์คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนทำถูกแล้ว นักเรียนก็เลื่อนไปทำข้อต่อไปเลยค่ะ นี่คือข้อสองนะคะ อ่า มีคำใบ้ด้วยนะ หนังสือที่วางขายเป็นรายเดือนมันคืออะไร นักเรียนไปเลือกตอบค่ะ เสร็จแล้วเลือกทำข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสาม สี่ ห้า หก มีสิบข้อ นักเรียนทำไปแบบนี้เลยนะคะ สิบข้อ แล้วส่งคะแนนมาให้คุณครู เอาละค่ะ ระหว่างนี้เราจะไม่เสียเวลารอนะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำทีหลังนะคะ แล้วคุณครูก็จะยังไม่เฉลยนักเรียนด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำย้อนหลังอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกทีตอนเปิดเรียนค่ะนักเรียน เราจะเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะ เราไปดูที่คำสมาสกันดีกว่าค่ะนักเรียนว่าคำสมาสที่เราจะเรียนในวันนี้ มีความหมายว่าอย่างไร อ่ะนักเรียนจดบันทึกเลยนะคะ ความหมายของคำสมาสค่ะนักเรียน คำสมาสคือคำที่เกิดจากการนำคำในภาษาบาลี และสันสกฤตมารวมเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดคำใหม่ ที่มีความหมายใหม่ โดยยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ นักเรียนจดทันไหม นักเรียนจดย่อๆนะคะ จดย่อๆ คำสมาสก็คือคำที่เกิดจากการนำคำในภาษาบาลีและสันสกฤตมารวมกันนั่นเอง จดเรียบร้อยนะ อ่า งั้นคุณครูผ่านนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้ว เราไปดูต่อเลยค่ะนักเรียน คำนี้ค่ะนักเรียน คุณครูชี้ลูกศรไปที่คำนี้นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า ประวัติศาสตร์ และคำว่าสุริโยไทย วิธีการนะคะนักเรียนเรามาดูที่คำว่าประวัติศาสตร์ก่อน สองคำนี้เป็นสมาสแน่นอนค่ะ รู้ได้อย่างไรคะ คุณครูให้ความรู้เบื้องต้นเลยค่ะ วิธีการง่ายๆเลย นักเรียนแยกคำนะคะ แยกคำที่เขาให้มาเนี่ย ออกมาเป็นสองคำก่อน อย่างคำแรกประวัติศาสตร์นะคะ แยกออกมาได้ว่าเป็นประวัติ กับคำว่าศาสตร์ เมื่อนักเรียนแยกออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็มาดูวิธีการข้อที่สองคือ คำที่แยกนั้นมีความหมายไหม ต้องมีความหมายทั้งคู่นะคะนักเรียน ต้องมีความหมายด้วยนะอ่ะประวัติหมายถึงอะไรคะ ความเป็นมา มีความหมายค่ะ ศาสตร์หมายถึงอะไรคะ ความรู้ นี่ค่ะ มีความหมายทั้งคู่เลย เมื่อแยกออกมาเป็นคำได้แล้ว แล้วก็มีความหมายแล้ว ต่อไป เป็นคำบาลีและสันสกฤตเท่านั้นนะคะ อ่า เป็นบาลีและสันสกฤตเท่านั้นนะ คำว่าประวัติเป็นคำบาลี ศาสตร์สอสาราเป็นคำสันสกฤต นักเรียนจำได้ไหมคะ เราเคยเรียนกันไปแล้ว หลักสังเกตคำสมาสคำบาลีและสันสกฤต ซึ่งเราจะนำหลักการเรียนคำบาลีและสันสกฤตมาใช้ในการวิเคราะห์คำสมาสวันนี้ล่ะค่ะนักเรียนเราได้นำมาใช้แล้วค่ะ ที่เราเรียนไปครั้งก่อนนู้นนะคะ อ่า ตรงนี้ต่อไปนะคะ เห็นไหมประวัติเป็นบาลีศาสตร์เป็นสันสกฤต ฉะนั้นสองคำนี้เกิดจากการรวมกันของคำบาลีและสันสกฤต จึงเรียกคำนี้ว่าเป็นคำสมาสได้เลยค่ะ อ่า ต่อไปค่ะมาดูคำนี้ สุริโยไทย เราลองมาแยกคำซิ แยกแบบที่หนึ่งค่ะ แยกว่าสุกับคำว่าริโยไทย แยกแบบที่สอง สุริกับโยไทย แบบที่สาม สุริโยกับไทย เมื่อเราแยกแบบนี้แล้วนะ นักเรียนเราก็มาดูความหมายค่ะ แยกเสร็จแล้วมันมีความหมายไหมเล่า คำว่าสุค่ะ มีความหมายนักเรียน หมายถึงดีงามค่ะ คำนี้ถูกต้องค่ะ ได้ แต่คำว่าริโยไทย ไม่มีความหมายค่ะนักเรียน แยกแบบนี้ไม่ได้ ฉะนั้นผิดนะคะ อ่ะ ถ้าเรามาแยกแบบที่สอง สุริ สุริไม่มีความหมายค่ะ แยกอันนี้ไม่ได้ คำว่าโยไทยก็ไม่มีความหมาย ฉะนั้นนักเรียนจะมาแยกแบบที่สองอีกก็ไม่ได้ เรามาดูแยกแบบที่สาม สุริโย สุริโย ก็เหมือนสุริยะนะคะ หมายถึงดวงพระอาทิตย์ อ่า แยกได้ค่ะ อันนี้มีความหมายถูกต้องนะ แต่คำว่าไทยค่ะ คำที่สองที่หนูแยกออกมาคำว่าไทย ไม่มีความหมายนะคะ ไทย ไทย ไทยเนี่ยไม่มีความหมาย ฉะนั้นแยกแบบนี้ก็ไม่ได้ คำว่าสุริโยไทยนะคะ เกิดมาจากคำว่าสุริยะบวกอุไทย ยะคำสุดท้ายของคำแรกสระอะ และคำแรกของพยางค์ที่สองสระอุนะคะ อะกับอุ มาบวกกัน มันจะเกิดการแปลงร่างเป็นสระโอค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าสุริโยไทยนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคำสมาส สมาสเหมือนกันค่ะนักเรียน แต่เป็นสมาสเกิดการแปลงร่าง จึงเรียกว่าสมาสแบบสนธินั่นเอง ถ้าสมาสแบบสมาสจะไม่มีการแปลงร่างออกเสียงอะเชื่อมคำ แต่ถ้ามีการแปลงร่างเป็นสระโอบ้าง เป็นสระอาบ้างแบบนี้เกิดการแปลงร่างเรียกว่าสมาสแบบมีสนธินะคะ เอาละค่ะ นักเรียนอาจจะยังงงๆ หรือบางคนอาจจะเข้าใจชัดเจนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมต่อเลยค่ะ นี่ นักเรียนเดี๋ยวเราลองมาอ่านคำนี้พร้อมกันนะคะลูก เอาละค่ะ คำนี้อ่านว่าพลเมือง ราชวัง ราชดำเนิน พลเรือน เมรุมาตร กลเม็ด กรมท่า ทุนทรัพย์ นักเรียนคะ ทราบไหมว่าคำที่เราอ่านกันเนี้ย เป็นคำสมาสหรือไม่ หลักเกณฑ์คำสมาสที่คุณครูบอกเป็นไงคะ อ่านเชื่อมคำใช่ไหม อ่านเชื่อมออกเสียงอะระหว่างคำ คำเหล่านี้ทุกคำล้วนแต่อ่านแบบเชื่อมคำทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้างั้นเราจะเรียกว่าคำสมาสได้ไหม เรามาดูเกณฑ์กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ หลักสังเกตคำสมาสนักเรียนจดบันทึกเลยนะคะ หลักเกณฑ์ข้อหนึ่งค่ะ คำสมาสต้องเกิดจากคำบาลีและสันสกฤตเท่านั้น หลักเกณฑ์ข้อหนึ่งนะคะ คำสมาสต้องเกิดจากบาลีและสันสกฤตเท่านั้น ทันไหมคะ นี่คือเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่านักเรียนพอดูเกณฑ์ข้อที่หนึ่งแล้ว เราย้อนกลับมาดูข้างบนนี้ที่เราอ่านกันเมื่อสักครู่ ว่าใช่คำสมาสไหม เรามาดูคำแรกเลย พลเมือง พลนะคะ เกิดจากคำว่าพลบวกคำว่าเมือง ถูกไหมคะ พอเราแยกคำ เราต้องแยกสองคำก่อนนะนักเรียน แยกสองคำแล้วนะ อ้าว เราก็มาดูว่าพลเป็นคำบาลีสันสกฤตใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่คำว่าเมืองล่ะคะ ใช่ไหม เมืองเป็นคำสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดและมีความหมายชัดเจน คำว่าเมืองเป็นคำไทยแท้ค่ะนักเรียน คำนี้เกิดจากบาลีบวกไทย ฉะนั้นไม่ใช่คำสมาส เพราะคำสมาสหลักเกณฑ์คือต้องเกิดจากบาลีและสันสกฤตเท่านั้น ถูกไหมคะ แต่อันนี้เกิดจากบาลีและไทย อันนี้จึงไม่ใช่คำสมาส แต่อ่านเหมือนสมาสเฉยๆ เราเรียกว่าเป็นคำคล้าย คล้ายคำสมาส นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ราชวัง ราชนะคะ ราช เป็นคำบาลีค่ะ บวกวัง วังเป็นคำสะกดตรงตามมาตรา เป็นคำไทยแท้ เห็นไหม บาลีบวกไทยอีกแล้วค่ะนักเรียน อันนี้ก็ไม่ใช่คำสมาส ต่อไปราชดำเนิน อันนี้ชัดเจนเลย ดำเนินเป็นคำอะไรคะ คำภาษาเขมร นักเรียนจำได้ไหมคะ คุณครูให้หลักสังเกตคำเขมรครั้งที่แล้ว คำที่ขึ้นต้นด้วยกำตำดำชำสำอำ เป็นคำเขมรทั้งสิ้น ฉะนั้นคำว่าดำเนินเป็นคำเขมร ราชเป็นบาลีนะคะ บาลีบวกเขมร อันนี้ก็ไม่ใช่คำสมาสนะคะ ต่อไปพลเรือน บาลีบวกเรือนเป็นคำไทย ฉะนั้น บาลีบวกคำไทยก็ไม่ใช่บาลีสันสกฤต จึงไม่ใช่คำสมาส คำนี้ค่ะเมรุมาตร เกิดจากบาลีและสันสกฤตไหม เรามาแยกเป็น เป็นเมรุบวกกับคำว่ามาตร คำว่ามาตรคำนี้ เป็นคำอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วที่คุณครูบอกไป เป็นคำเขมรค่ะ เป็นคำเขมร ฉะนั้นคำบาลีบวกคำเขมร จึงไม่ใช่หลักสังเกตคำสมาส อันนี้จึงไม่ใช่คำสมาส กลเม็ด คำว่าเม็ดเป็นคำไทยแท้ค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ อันนี้ก็เลยไม่ใช่คำสมาส อ่านแบบสมาสเท่านั้น กรมท่า คำว่าท่าเป็นคำไทยแท้ค่ะ ฉะนั้นคำนี้ไม่ใช่สมาส ทุนทรัพย์ ทุนก็เป็นคำไทยแท้ค่ะ คำนี้จึงไม่ใช่สมาส ทั้งแปดคำนี้ครูให้นักเรียนดูตัวอย่าง ไม่ใช่คำสมาสนะคะ เป็นคำประสาน เราเรียกคำเหล่านี้ว่าคำประสานนะคะ นั่นก็คืออ่านคล้ายกับคำสมาสนั่นเอง แต่ไม่ใช่สมาส เพราะว่าไม่ได้เกิดจากอะไรคะ นี่ค่ะ ไม่ได้เกิดจากหลักเกณฑ์คือไม่ได้เกิดจากบาลีและสันสกฤตนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ต่อไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างคำสมาสที่เกิดจากบาลีและสันสกฤต อาจจะเกิดจากคำบาลีบวกคำบาลีก็ได้ หรือเกิดจากคำบาลีบวกคำสันสกฤตก็ได้ หรือเกิดจากคำสันสกฤตบวกสันสกฤตก็ได้ ต้องเป็นบาลีและสันสกฤตเท่านั้นนะ จึงจะเรียกว่าเป็นคำสมาสได้ ถ้าเป็นภาษาอื่นไม่ได้ อ่ะบาลีบวกบาลีค่ะ เช่น พุทธบวกภูมิเห็นไหมคะ เป็นพุทธภูมิ อ่า วัฒนธรรม ศีลธรรม นี่คือหลักเกณฑ์แรกเลยนะคะ นักเรียน เกิดจากบาลีและสันสกฤตเท่านั้น อ่า ต่อไปค่ะนักเรียน นี่คือหลักเกณฑ์ที่สองค่ะ นักเรียนจำเกณฑ์ที่สองคือต้องแปลจาก แปลความหมายจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ อ่า เช่นวีรบุรุษ ก็จะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า วีรบุรุษก็บุรุษก็คือผู้ที่กล้าหาญนะคะ อ่า นี่คือแปลความหมายจากข้างหลังมาข้างหน้า แต่ตรงเนี้ยถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจ นักเรียนปล่อยผ่านได้ นักเรียนไปดูหลักเกณฑ์ข้อที่สามกันได้เลยนะ ถ้านักเรียนจำหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งเป็นคำบาลีสันสกฤตเสร็จแล้ว แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าไม่แน่ใจเพราะว่าคำบางคำเนี่ยก็จะสามารถแปลงจะแปลความหมายจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้ ก็ถือเป็นคำสมาสได้เหมือนกันนะ เช่นคำว่า บุตรธิดา บุตรภรรยา สมณชีพราหมณ์แบบเนี้ย แปลความหมายจากข้างหน้าไปข้างหลังก็มี ฉะนั้นถ้านักเรียนไม่แน่ใจหลักเกณฑ์ข้อนี้เราก็ไปดูเกณฑ์ข้อที่สามกันเลยค่ะ อ่านี่คือตัวอย่าง อืม เราไปดูเกณฑ์ต่อไปนะคะ เกณฑ์คำสมาสต่อไปก็คือ จะตัดคำที่มีตัวการัน คำสมาสก็คือเกิดจากการรวมกันสองคำ โดยคำแรกมีตัวการันใช่ไหมคะ ตัดตัวการันออก หรือบางครั้งคำแรกมีสระอะนะคะ ตัดสระอะออก เกณฑ์ข้อนี้ก็คือ ตัดตัวการันและตัดสระอะออก เมื่อรวมกันอ่านออกเสียงเชื่อมคำ เช่น คำว่าแพทย์ยอยักษ์การันเห็นไหมคะ บวกคำว่าศาสตร์ ฉะนั้นเมื่อสมาสการตัดการันออกค่ะ อ่านแบบสมาสก็คือจะอ่านว่าแพทยศาสตร์ คำว่ายุทธบวกคำว่าการตัดการันออกนะคะ อ่านแบบสมาสคือยุทธการ ศิลป์บวกกรรมนะคะ ตัดตัวการันออก อ่านแบบสมาสคือศิลปกรรม ต่อไปคำที่มีสระอะนะคะ วีระเห็นไหมคะ บวกคำว่าชน เมื่อมาสมาสการตัดสระอะออกนะคะ อ่านเชื่อมคำคือวีระชน ภาระศึกษา อิสรภาพ หลักเกณฑ์ข้อนี้ง่ายมากเลยนักเรียน ตัดตัวการัน ตัดตัวสระอะ แล้วก็อ่านแบบสมาสนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ นักเรียนจดไปด้วยเลยนะคะ อ่าจดเสร็จแล้วเนาะอ่างั้นคุณครูไปต่อแล้วนะคะอ่า หลักเกณฑ์ข้อนี้นักเรียนจำเลยค่ะ มักจะลงท้ายด้วยคำเหล่านี้ สิบเอ็ด คำนะคะคำลงท้าย ถ้านักเรียนเจอคำที่ลงท้ายด้วย สิบเอ็ด คำเหล่านี้นะ ถือว่าเป็นคำสมาสทั้งสิ้นนะคะ คำที่หนึ่งก็ได้แก่คำว่าศาสตร์ อ่า ศาสตร์ ลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์ ลงท้ายด้วยคำว่ากรรม ลงท้ายด้วยคำว่าภาพ ลงท้ายด้วยคำว่าภัย ลงท้ายด้วยคำว่ากิจ ลงท้ายด้วยคำว่าการ ลงท้ายด้วยคำว่าธรรม ลงท้ายด้วยคำว่าศึกษา ลงท้ายด้วยคำว่าศิลป์ ลงท้ายด้วยคำว่าวิทยา และคำว่าสถาน สิบเอ็ด คำนี้นะคะ ถ้าเป็นคำลงท้าย นั่นก็หมายความว่าคำนั้นเป็นคำสมาส เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่า นักเรียนจดตัวอย่างไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์ นักเรียน ลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์ ก็เช่นคำว่าคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อักษรศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่ากรรม มีคำว่าอะไรบ้างคะ เกษตรกรรม หัตถกรรม ศิลปกรรม ลงท้ายด้วยคำว่าภาพค่ะ เช่น กายภาพ สถานภาพ สวัสดิภาพ ลงท้ายด้วยคำว่าภัย เช่นอะไรคะ วาตภัย อุทกภัย อ่า ลงท้ายด้วยคำว่ากิจ อะไรคะ เทศกิจ ธุรกิจ ภารกิจ เศรษฐกิจ อ่า จดทันไหมคะ นักเรียนไม่ต้องจดทั้งหมดนะ นักเรียนจดแค่หนึ่งคำ สองคำ เป็นตัวอย่างประกอบเท่านั้น ต่อค่ะ คุณครูไปต่อนะ อ่า คำที่ลงท้ายด้วยคำว่าการ มีอะไรบ้างคะ กรรมการ กิจการ ราชการค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าธรรมล่ะคะนักเรียน คุณธรรม วัฒนธรรม ศีลธรรม ลงท้ายด้วยคำว่าศึกษา ก็พละศึกษา สุขศึกษา จริยศึกษา อ่า ต่อไป คำที่ลงท้ายด้วยคำว่าศิลป์ มีคำว่าอะไรคะ นาฏศิลป์ วาทศิลป์ และลงท้ายด้วยคำว่าอะไร วิทยาค่ะ เช่นอะไรคะ สุขวิทยา ชีววิทยา เห็นไหม ลงท้ายด้วยคำว่าสถานค่ะนักเรียน เช่นคำว่าโบราณสถาน ศาสนสถาน นักเรียนจดทันไหมคะ อ่า ต่อไปนะนักเรียนไปดูเกณฑ์ข้อสุดท้ายเลยค่ะ หลักสังเกตคำสมาสข้อสุดท้าย จะมีคำว่าพระ วรนำหน้า และคำตามหลังเป็นคำบาลีและสันสกฤตนะคะ ถ้านำหน้าด้วยคำว่าพระวรและตามหลังด้วยคำบาลีและสันสกฤต เราจะเรียกว่าเป็นคำสมาสนะคะ เช่นคำว่าอะไร พระเนตร พระกัน พระโสต วรกาย วรชายา เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ จบไปแล้วหลักสังเกตคำสมาสไม่ยากเลยเนาะนักเรียน ถ้านักเรียนจำหลักเกณฑ์ได้ หนึ่งเลยต้องเป็นบาลีและสันสกฤต สอง แปลจากข้างหลังไปข้างหน้า สาม ลงท้ายด้วยคำเหล่านี้ที่คุณครูบอกไปนะคะ แล้วต่อไปก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่าพระวร นั่นเอง แค่นี้เอง ถ้าเรียนจำหลักเกณฑ์นี้ได้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูมีบทเพลงที่สรุปคำสมาสให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการตอกย้ำซ้ำเติม เดี๋ยวเราไปฟังเพลงอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ
เรื่องคำสมาสหนูจำได้ไหมว่าแยกยังไง มาสิเดี๋ยวพี่จะบอกให้ มาฟังนี้มา เกิดจากบาลีมารวมกับสันสกฤตแล้วเกิดกลายเป็นคำใหม่มาเฮ็ดจั่งใดว่า หนูจะจำได้ จำเรื่องครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป เคยร้องเล่นเต้นโชว์มามาหมู่เฮาซอยกัน มีคำเหล่านี้อุทกภัย อุทกภัย เกษตรกรรม เกษตรกรรม เกษตรกร และก็ยังมีภูมิภาคกับกสิกร แล้วก็ยังมีวรรณกรรมบุตรธาตุมีคำเหล่านี้สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี วรรณคดี วรรณคดี และกรมกร และก็ยังมีศิลปกรรมวิทยาธร และก็ยังมีอีกมากมายเลยนะหนู จำเรื่องครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ใจโป เคยร้องเล่นเต้นโชว์มามาหมู่เฮาซอยจำ มีคำเหล่านี้ปทุมธานีปทุมธานี คณะบดีคณะบดีกับอิทธิพล และก็ยังมีปฐมศึกษาและก็เวทมนต์ และก็ยังมีสันติภาพอุดมคติ มีคำเหล่านี้อุทัยธานีอุทัยธานี พระธาตุเจดีย์พระเจดีย์กับกายภาพ และก็ยังมีอุตสาหกรรมและมิตรภาพ และก็ยังมีอีกมากมายเลยนะหนู มีคำเหล่านี้โบราณคดีโบราณคดี สระบุรีสระบุรีกับฆาตกร และก็ยังมีวิทยาศาสตร์และกรรมกร และก็ยังมีอุบัติเหตุธุรกิจ มีคำเหล่านี้ติโกนิติติโกนิติ มูลนิธิมูลนิธิราชอุบาย และก็ยังมีประวัติศาสตร์มหานิกาย และก็ยังมีอีกมากมายเลยนะหนู
จบไปแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแนบไปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจบการสอนเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ